นี่ก็จะเป็นวันสุดท้ายของวันสงกรานต์นี้นะครับ ซึ่งแบบนี้คือมันจะเป็นแบบไออันนี้ใช่ไหม เป็นแบบสวนสาธารณะ เพราะว่าแล้วทำไมถึงเจอเพลงอันนี้ เพราะว่า เขาน่าจะอยากเต้น <laughs> โอเค ค่ะ แต่แบบนี้มีชื่อว่า Holy City เนาะ ซึ่งแบบนี้เป็นคนไทยเนาะ เป็นคนสร้างนั่นเอง ค่ะ ซึ่งไม่ใช่เราเป็นคนสร้างนะ <laughs> เขาเป็นคนสร้างแบบเอง เออ <laughs> แบบเนี้ยคือมันจะมีเงินด้วยเนาะ อ๋อ แต่ตอนนี้คืออาไปเพิ่งเล่นครั้งแรกมา ก็เลย แบบนี้ใช่ไหม คือมันมีเงิน สองพันเก้าร้อย ร้อย ซึ่ง ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวอา เดี๋ยวอาขออนุญาต นี้ก่อน อะไรอะ setting แล้วก็ พิมพ์ ชื่อว่าอาร์มก็คือกัน <laughs> กดง่าย แล้วก็มีชุดสงกรานต์ด้วยอะ ทั้งหมด สามสีด้วยกัน มีสีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดง แต่ว่า <laughs> สีน้ำเงินน่าจะเป็นชุดนี้ ใช่ น่าจะเป็นไอชุดสีน้ำเงิน สีน้ำเงินน่าจะเป็นชุดนี้ <laughs> แล้วก็มีปืนฉีดน้ำ แล้วก็ขันน้ำ ซึ่งเราจะเอาไอ เอ้ย เดี๋ยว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  เราจะไม่ได้เอาอันนี้ เก็บเก็บเก็บ เก็บหยิบผิด ผิด ฉันจะเอาอันนี้ แล้วก็ขันน้ำสีฟ้า ปืนฉีดน้ำเอาไว้ทำอะไรนะ ปิ้ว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  สองก็คือเอาขันน้ำ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเล่นปืน อ่ะ โอเค เพนน่าจะไม่มีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอทำการไอ้เปิด marker แป๊บ นี่แบบเนี้ยน่าจะมีทั่วแบบอะไรบ้างเนาะ อ่า คือถ้าใครอยากมาแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลย ซึ่งแต่ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายของวันสงกรานต์แล้วนี่ แต่ แต่ แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเล่นทัวร์แบบดีกว่าเนาะ เพราะว่ามีจักรยาน อ่ะ โอเค อ่ะ จะ เอา เดี๋ยว เอาค้าง อ๋อ อ๋อ โอเค ไม่ค้างแล้ว มันกระตุกนิดหน่อย อ่า คือ อ่า เดี๋ยวทำงานอาชีพ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปที่ไอ ที่แคชเชียร์ดีกว่าแคชเชียร์เนี้ยอาจจะไปอย่างเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคือ อาจจะ มีการเล็กน้อย เข้าร้านดูซิ จะจะมีอะไรหรือเปล่า อ่ะอ่ะเดี๋ยว มีคนที่อยู่ห้องนี้ อ่ะมีคนเลือกของเนี่ย อ่ะ เฮ้ยอยากเห็น น่าจะเลย เป็นยังไง อ่าโอ้โห คิดเลย หน้าเหมือนกันเป๊ะ <laughs> เออ เยี่ยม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  แล้วก็ แล้วก็ เฮ้ย เก็บตังเงินปุ๊บจะได้เงินสามสิบ อันนี้คือดีมากเนาะ เงินน่าจะได้เยอะแหละ ปุ๊บ ไปที่อื่นก่อน ปึ๊บ เออฟาร์มให้นะ อ่าใครที่ ที่ทำพนักงานของแคชเชียร์ก็ อ่าดีเลยอันนี้น่าจะ อันแรกคือมันได้เงินประมาณยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนาะ ขึ้นไปเนาะ คืออันเนี้ยน่าจะเก็บเงินเยอะพอสมควร โอเค อ่าผ่านผ่านแล้วเนาะสำหรับไอ ไอพนักงานแคชเชียร์ ต่อไปเป็นพนักงานขุดเหมืองบ้าง แต่ อ่าเข้าไปดีกว่า อ่าก็มีคน ก็มีคนเนี้ยเยอะ อืมจะเอาอะไรดีนะ แค่สปีดราคาเท่าไหร่ โอ้ <laughs> สองร้อยสี่สิบห้ากว่าบาท โอ้ฉันใจแค่นี้ นี่ก็ได้ เจอแล้ว เฮ้ย ขุดแร่มันได้เงินเยอะ คุณคุณไหมเมื่อกี้อ่ะมัน มันได้เยอะกว่าไอเอ็น มันเยอะกว่าแคชเชียร์อีกเออ อันนี้ดี อันนี้อ่ะหกสิบเก้า เออเยอะกว่าไอแคชเชียร์อีก อาจจะใช่แต่ว่า ไอ้แร่เนี้ยน่าจะเก็บเยอะ เดี๋ยวจะช่วยกัน เอาเอา อะไหนว่าว่าจะแบนให้ไงอ่ะแล้วทำไมขโมยด้วย <laughs> ขอโทษ นี่ อ่ะเก็บคืน เก็บคืน <laughs> โอ้ อืม คุณไม่โดน เออ ขุดโดน โอ้ย ขุดไม่โดนอีก คือ คือมันขุดยาก มันก็เลยนั่นแหละ คือ คืออะไรไม่รู้อ่ะ มา ขุด อ่า ครับ ครับ จะ โอเค แค่นี้น่าจะเก็บเยอะแหละ อืม เยอะมาก ก็ ขุดไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเอาไว้ตั้งโชว์ โอ คือเก็บแร่ไปอ่ะ มันก็เงินเยอะขึ้นเนาะ เออ แล้วจริงๆ เนื้อตอนเนี้ย ขุดไม่โดน มา เออ เออ เก็บเงินเยอะ ขุดไม่โดน โอ้ มา ก็มีต้นขุดโดน เออ ดีมาก โอเค พอแล้วแหละ สำหรับไอ้ miner miner น่าจะ เยอะแหละ ต่อไปเป็นเชฟ เออ คือซึ่ง อืม นั่นไง เปิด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 ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเพื่อ เผื่อใครเห็น มันหายยัง ปิดก็ได้ คือ อย่างที่ ที่ชัดเจนก็คือ E E F E C ไม่ได้เหรอ กด Q คือ คือส่งพิซซ่าไปมันก็นานเลยเนาะ มันก็กด C เจ็ดสิบหก เออ เยอะกว่าไอ้ไมเนอร์กับแคชเชียร์กว่า อ่ากล้องกาดจังหวะปุ่มด้วยนะ แต่ว่าต้องกดจังหวะปุ่ม อ่า อ่า กด C แล้วก็ R มา แล้วก็กด E ส่งเรียบร้อย อ่า ขั้นตอนแรกคือกด E อืม อันที่สองก็คือกด F อันที่สามก็คือกดตัว R แล้วก็อันที่สี่ก็คือกดตัว F F เอ้ยใจเย็น <laughs> จะรีบไปไหน อ่า แล้วก็จะงอ อ่ะ แล้วก็กด C แล้วก็กดตัว R กด E แค่นี้มันก็ได้เงินแล้ว ฟาร์มพิซซ่าไปไงที่ ที่พอใช้ได้เนาะ ทุกๆครั้งที่ฟาร์มเอาเดี๋ยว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 มึงจะนะนี่มีอันอันนี้อ่ะทำไมไม่ไป โอ้ มันไปตรงเราเฉยกำลังจะให้ว่ามันไปตรงนั้น อืม นั่นไม่เป็นไร เข้าใจ อย่างน้อยน่าจะช่วยทำแล้วแหละ อ่ะ อ่ะ กด E F R C C Q E อืม ถ้าเกิดกดจังหวะเร็วๆนะอาจจะดี อาจจะดีดีก็ได้ แต่ว่าสาย อ่า เก็บ เฮ้ย แปดสิบเอ็ด โอเค พอเท่านี้ดีกว่า อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค เนี่ย พอประมาณนี้แหละสำหรับไอ้ไอ้ อ่า คือทำพิซซ่าเนี่ยอาจจะเงินเยอะขึ้นกว่าเดิม อ่ะ โอเค โอ้ คือยังเปิดลิขสิทธิ์อยู่เลย โอ้ย รีบตัวเอง โอ้ ใครอ่ะ โอ้โห เขามาเที่ยวเนี่ยนะ โอ้โห มีแก่เล็กน้อย ปีปลากับ โอเค มา ทำการตกน้ำ <laughs> ให้ตกน้ำไม่ใช่ขึ้นบก โอ้ นะ อ่ะ เฮ้ย ได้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  โอเค ตกน้ำไป อ่า อาจารย์ นะ โอ้โห <laughs> ได้ หกสิบสอง เออ เออ แต่ว่าที่เยอะสุดน่าจะเป็นร้านพิซซ่านี่แหละ เออ ให้ตายเออะ เออ ตกน้ำ ตกปลาก็เลยยัง ยังเงียบเลย <laughs> มันเป็นอะไรที่ อ๋อ เจ็ดสิบสี่ เออ อ๋อ อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมเราตกปลาขึ้นได้แค่นี้ แค่นี้ เพราะว่าเงินมันจะแรนดอมประมาณไหนเยอะ โอ้ย ไอ้ไทยยม ต้องให้อาไปตกปลา อาเพื่อให้ได้เงิน อีก มา ต้องการจังหวะนี้ อืม เออ กำลังจะบอกว่า อ่า ได้เงินไหม มันน่าจะได้เงินแหละ <laughs> เฮ้ย มา มา จังหวะนี้ เจ็ดสิบสี่ โอเค เออ ก็ชิลอยู่ดี แต่คือว่า ว่าที่ตกไปแล้ว เพราะว่า ไม่ต้องสนใจอ่ะ ทำไมเมนูเป็นแบบนี้ เฮ้ย ตกปลาก็ไม่ทันว่ะ ฮะ เพราะชื่อมันเป็นว่าดี ดอทอันนี้ติดไป เออ มันเป็นแบบเนี้ย อ่า อาจจะเป็นเพราะว่า ไอ้ ว่าไอ้เมนูอ่ะมันเป็นแบบนั้นด้วย นะ เออ แย่อะ คือขนาด อ่ะ มีคนมาตกปลาด้วย ให้ตายอีก คือ คือตกปลามันก็ได้เงินไหมอ่ะ จะได้แหละ ตกใจ <laughs> ว่าปลา เพื่อนนี่เอง โอ้ ดูมัน เออ ดูมัน โอ้ โอเค ตกน้ำ เอ้ย ตกปลา <laughs> ตกน้ำไปถึงคนเนี่ย <laughs> จำผิด จำผิด <laughs> ฮะ ฮึบ โอเค พอแล้วดีกว่า ไอ้เข็มทิศนี่มันใช้ยังไงวะ คือเอาไว้ดูจับปลาเหรอ อืม น่าจะใช่ ใครทักอะไรมา <laughs> โอเค เอ่อ คือไม่ใช่อะไรนี่หรอก ไอ้นี่ด้วย <laughs> โอ้โห นี่สินะ ที่เขาเรียกว่า อันนี้ก็มีนะ แต่ตรงนั้นก็มีด้วย เออ เอาไว้สำหรับเต้เลยเหรอ ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์จะหายเปล่า หายก็บ้าแล้ว <laughs> มีคนเปิดเพลง อ่ะ ก็ประมาณนี้อ่ะ เพราะว่ามันมีอย่าง มันมีหลายอื่นอ่ะ มันเยอะอีกมากมาย แต่ว่ามีโรงเรียน มีร้านไอติมบ้าง เพราะว่ามีร้านเพลงบ้าง แบบนี้มีร้านสัตว์เลี้ยงด้วย เฮ้ย มีอย่างอื่นอีกมากมาย แต่ว่าผมเล่นแต่แค่นี้แหละเนาะ นะ โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปวันสงกรานต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะว่า เนี่ย อ่า คือรู้สึกว่า คือสองวัน สองวันผ่านไปเนี่ย เป็นอะไรที่สนุกมาก แต่ตอนนี้เพื่อนเพื่อนกำลังรอเต้นอยู่ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปเต้นกับคนนี้ก่อนนะ ไปละ บ๊ายบาย สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ